ไปเร็วขึ้นรถเร็วจะทิ้งย่าไปตรงนี้แล้ว
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอานะเสียใจคน
ย่าดื้อหรือเปล่า
เออแล้วไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวต้องรีบไปเล่นของเล่นดีกว่าปล่อยย่าตรงนี้แหละ
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวคนย่าร้องไห้อ่ะ
ไม่ต้องให้หรอกช่างมันเถอะย่าไม่รู้หรอกไปขึ้นรถไป
ไม่
แม่อุ้มขึ้นรถเลยทิ้งย่าไปตรงนี้
ไป
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไปไปสนใจย่าทำไมไป
ไป
ปล่อยย่าอยู่ตรงนี้แหละ
เร็วเร็ว
ไม่เอา
อย่างนั้นหญิงก็รอแม่รอย่าตรงนี้นะพ่อกลับบ้านแล้วนะ ฮะ
ไม่เอานะจะหลงทาง
อ่ะอยู่ตรงนี้แล้วกัน ไม่หลงทางหรอกงั้นหญิงก็ไปกับพ่อไปปล่อยย่าตรงนี้ไป ไม่เอาแล้วปล่อยย่าตรงนี้แหละ
อย่าไม่เอาไม่เอา
อ๋อจะย่าอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ ปล่อยย่าไว้ดีกว่า
ไปตามหาคนย่า
ฮะ
อยากไปตามหาคนย่า
ไม่เอาแล้วเราจะได้ไปเล่นของเล่นไงย่าปล่อยย่าตรงนี้แหละ
ไม่เอา
โอ้ยสงสารอะไรนักหนาคุณย่าเนี่ย
ไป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 
ไปไปไป
ไป มาไปไปไป
ไม่เอา
ทำไมไม่เอา
ไม่อยากเสียใจคนเยอะ
อ้าวแล้วคุณย่าก็ปล่อยคุณย่าไว้ตรงนี้สงสารคุณย่าทำไมอ่ะ
ก็สงสารคนเยอะ